อ้าว3ดีทางโลก10ระดับดีระดับ10เป็นความลวงส่วนดีระดับ11คือความจริง เป็นดีทางธรรม เป็นความพ้นทุกข์จากความไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่าดีทางโลกจะเกิดมากน้อยแค่ไหน เมื่อได้มุ่งหมายให้เกิดดีระดับ10และพยายาม ทำอย่างเต็มที่แล้ว ดีทางโลก10ระดับ ดีระดับ10เป็นความลวง ดีทางโลก10ระดับคืออะไรสมมติว่า เราดีสุดยอดแค่ไหนเราก็แบ่งเป็น10ระดับใช่ไหมดีขั้นที่1ขั้นที่2ไปจนถึงสูงสุดทางโลกเลยสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เราก็แบ่งเป็น10ระดับ พอเราแบ่งเป็น10ระดับ อะไรล่ะที่ดียอดเยี่ยมที่สุดทางโลกระดับไหน ระดับ10สูงสุดนะแบ่งเป็น10แล้วโอ้ได้10คะแนนน่ะโอ้เต็ม10เลยอย่างเงี้ยคะแนนเต็ม10เลยสูงสุดเลยนะ นั่นแหละเป็น ความจริงหรือความลวง เป็นความลวง เป็นความลวงลวงให้อะไร ลวงให้ยึด ลวงให้ทุกข์ ลวงให้ยึดลวงให้ทุกข์ว่าโอ้โหถ้าได้ตามที่อยากได้สูงสุดจะสุขใจชอบใจไม่ได้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจแล้วก็ลวงให้เรากลัวจะไม่ได้ได้ก็กลัวจะหมดไปใช่ไหมทุกข์ตลอดกาล กลัวกังวลหวั่นไหว สอบได้เต็ม10จะสุข ถ้าไม่เต็ม10จะทุกข์ เห็นไหมมันลวงให้ทุกข์ มากลัวจะไม่ได้ได้เสร็จเป็นไงกลัวจะเสียแชมป์อีกนะต้องรักษาแชมป์อีกนะโอ้ทุกข์ นั่นเป็นความลวง ส่วนดีระดับ11คือความจริงดีระดับ11คือความจริง เป็นความจริงที่ดีที่สุดในโลก ดีระดับ11คือความจริง เป็น ดีทางธรรม นะเป็นดีทางธรรมเป็นดีที่ดีที่สุดในโลกนะเป็นดีทางธรรม เป็นความพ้นทุกข์ ดีที่ดีที่สุดในโลกความจริงระดับ11เป็นความจริงที่ดีที่สุดในโลกดีระดับ11เป็นความจริงที่ดีที่สุดในโลก เป็นดีทางธรรมเป็นความพ้นทุกข์ จากความไม่ยึดมั่นถือมั่น นะใจที่พ้นทุกข์จากความไม่ยึดมั่นถือมั่น เต็ม10สอบได้11ทุกครั้งเลยพุทธะโอ้โหนะเหนือโลกเขาเหนือโลกเขาโลกเขาได้อย่างมากแค่10นะพุทธะนี่ได้11พุทธะนี่ได้11มันสุดยอดไหมโอ้แล้วใครจะไปคิดออกเนาะทุกทีก็สอบก็มุ่งจะเอาเต็ม10ทั้งนั้นน่ะเนาะ โอ้แล้วใครจะไปคิดออกพระพุทธเจ้าคิดออกไงเอา11พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์สอบทีไรได้11ทุกทีเลย คะแนนเต็ม10สอบได้11ทุกทีเลยเหนือโลก เหนือโลกเหนือทุกข์นี่สุดยอดสุดยอดนะเขาให้คะแนนมาเท่าไหร่เราได้เกินทุกทีเลยนะ นั่นแหละ ดีระดับ11 นะคะแนนเต็ม10เราได้ นะ11เลย นะจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะเป็นความจริงที่ดีที่สุด นะเป็นดีทางธรรมเป็นความพ้นทุกข์จากความไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่าดีทั้งโลกดีที่กำหนดมานั้นดีทั้งโลกนะดีเห็นเห็นเนี่ยดีที่เห็นเห็นทั้งโลกเนี่ยจะเกิดมากน้อยแค่ไหนมายึดมั่นถือมั่นว่ามันจะเกิดมากน้อยแค่ไหน เมื่อได้มุ่งหมาย ให้เกิดดีระดับ10ก็มุ่งหมายให้เกิดนะเราก็จะให้เกิดเหมือนกันดีระดับ10มุ่งหมายให้เกิดเลยดีลวงกันนะเราก็มุ่งหมายให้เกิดเลย นะไอ้ความลวงเราก็มุ่งหมายให้เกิดเลยนะมันเป็นสิ่งที่ดีมุ่งหมายให้เกิดเลยระดับ10เลย และพยายามทำอย่างเต็มที่ด้วย นะพยายามทำอย่างเต็มที่แล้ว มุ่งหมายให้เกิดดี10เลยแล้วพยายามทำเต็มที่เลยแต่เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น เราจะเกิดหรือไม่เกิด จะเกิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ได้ติดลบก็ได้ได้เท่าไหร่ก็ได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง ว่าวิบากดีออกฤทธิ์แค่ไหนก็ได้เท่านั้นแหละวิบากดีของเราและคนที่เกี่ยวข้องออกฤทธิ์แค่ไหนก็ได้เท่านั้นแหละ ในปัจจุบันและอดีตสังเคราะห์กันก็ได้เท่านั้นนะส่วนวิบากร้ายมันขวางเท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้นนะ ก็เป็นอย่างนั้นเท่านั้น นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เป็นไง นี่แหละคือความจริงที่ดีที่สุดในโลกความจริงที่พ้นทุกข์นี่แหละดี11นะดีระดับ11คือความจริงที่พ้นทุกข์